พระพุทธเจ้าจึงแสดง เรื่องอสุภกรรมฐานให้พระฟังให้ญาติโยมฟัง เรื่องความสกปรก ไม่สวยไม่งาม ในตัวตนอันนี้ ในที่สุด ก็ ไม่มีใครเอาเลย จะเห็นว่าหนอนไต่เต็มไปหมด ยุบยับยุบยับยุบยับตามข้างตามอะไร มันผลิมันแตก แมงวันก็ขี้ไข่ขางใส่ พอขี้ไข่ขางใส่แล้วก็เป็นหนอน หนอนก็เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าส่วนไหนที่สวยที่งามไม่มีเลย มีแต่ปูหนอนทั้งนั้น หมดทั้งตัวเลย นี่แหละ มันป่านนั้นจริงๆ ขายให้มหาปณะเดียวก็ไม่มีคนซื้อ เพราะว่าไม่มีคนซื้อ ไม่ซื้อสักคนเลย ไม่เอาสักคนเลย นั่น ให้เฉยๆก็ไม่เอา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่องอสุภกรรมฐาน ให้พระทั้งหลายฟัง ที่ยืนอยู่นะ ยืนอยู่ข้าง ศพนางสิริมานะอยู่กองฟอนนะ นั่นแหละ เป็นยังไงล่ะวะนี้ พระฟังแล้ว ก็เกิดอสุภกรรมฐาน พระองค์ที่ว่านั้นก็เลยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นาน โชคดีแล้วพระองค์นั้น องค์อื่นๆคงได้เหมือนกันแต่ว่า ท่านยกมาแสดงเพียงเท่านี้ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าตัวตนของเรานี่มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับสลายตายไปในที่สุด เป็นของไม่สวยไม่งาม เป็นของสกปรกปฏิกูล เป็นของไม่มีใครอยากได้เลย แต่ว่าทุกคนเรานี่ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เป็นของไม่สวยไม่งาม ก็เห็นชัดด้วยใจ ว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม เป็นของสกปรกปฏิกูล เป็นของน่าเบื่อหน่าย เป็นของ ไม่มีใครอยากได้ เป็นของไม่ควรที่จะเอาเก็บไว้ต้องเผาทิ้ง นาน มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้ เราพิจารณา เข้ามาที่ตัวเรา ว่าตัวตนของเรานี้ มันเป็นยังไงมันก็เป็นเหมือนกันกับ นางสิริมานั่นแหละถ้าตายลง มันก็เน่ากับเหม็น เที่ยวไว้บ้านถ้าไม่มีโรงเย็นนะ โอ้ยเอาไว้เกินสามคืนสี่คืนได้เรื่องเลย เหม็นทั่วเลย นั่นแหละ ให้พิจารณานางสิริมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็มาพิจารณาที่ตัวเรา เราก็จะตายเหมือนกัน ตายเหมือนกัน ตัวตนของเรานี่ก็เปื่อยเน่าเหมือนกัน แล้วก็หมูหนอนเต็มไปด้วย เต็มหมดเลย ให้พิจารณาดูให้ดี อันนี้คือความจริง ความจริงพระพุทธเจ้าสอน สอนความจริง ให้เห็นชัด ในความเป็นไปของอัตภาพตัวตนของเรา ให้เห็นเป็นของสกปรกปฏิกูล เออ เราดูคนอื่นสกปรกปฏิกูลแต่เราก็ไม่เห็นตัวเราเป็นของสกปรกปฏิกูล ทุกวันนี้เขาจ่ายเงินซื้อสบู่ซื้อผงซื้อ อะไรต่างๆเครื่องใส่ผมเครื่องอะไรแต่งผมแต่งหน้า เออ แต่งผมแต่งหน้า แต่งด้วยร้อยไหม เออ ถ้าใครแก่ก็ ให้คิดว่า ต้องร้อยไหม ก็เป็นหนุ่มขึ้น ถ้าไปร้อยไหมนี่ มันก็หนุ่มขึ้น แต่ในที่สุดมันต้องแก่ต้องเฒ่า ห้ามไงก็ไม่ฟังหรอก เพราะมีความเกิด ความแก่ก็ต้องตามมา ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องตามมา ความตายก็ตามมา เราเห็นความจริง เราดูความจริง เราย้อนกลับมาดูที่ตัวเราให้ได้ ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะปล่อยวางได้ จะไม่ยึดถือ จะไม่แก่เฒ่าชรา ผ่องศรีวรนุช ผ่องศรีวรนุชนี่ ตอนเป็นนักร้องอยู่กับสุรพลสมบัติเจริญนี่ ยังเป็นสาวสวย แต่พอตอนนี้มันอายุแปดสิบแล้วไปร้องเพลงมันก็ร้องได้อยู่ แต่ว่าหน้าตามันไม่เหมือนเดิม จนจำไม่ได้เลยว่า นางนี้เป็นใคร จำไม่ได้เลย นี่แหละ ท่านจึงให้ พิจารณาดู อัตภาพตัวตนของเรานี่มีความเกิดความแก่ ความเจ็บความตายทุกคน ถ้ามีเกิดต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย ถ้าไม่เกิด ได้บรรลุพระอรหันต์ หรือโสดาบัน อย่างใดอย่างหนึ่งใจเราก็พ้นแล้วจากกองทุกข์ ไม่เวียนวนในวัฏสงสารอันนี้ ไม่เที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเก็บเที่ยวตาย ในวัฏสงสารอันนี้ ถ้ายังไม่ได้โสดาบัน เราเกิดนับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ถ้วน บางคนสร้างบารมีมาทั้งสี่สงไขยแสนมหากัป สร้างความดีมา หวังจะเป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ แต่ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนใจ ละความตั้งใจเดิม นี่ เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดบ่อยๆมันก็ทุกข์บ่อยๆยิ่งมีเกิดมากเท่าไหร่ยิ่งตายมากเท่านั้น นั่นแหละ ต้องเอาความเศร้าโศกเสียใจมาพิจารณาดูอีก ห่วงกันตายไปแล้วก็คิดถึง อย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณากัน ถ้าเรายังมีการเกิดอยู่ นับภพนับชาติไม่ถ้วน เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน เราก็มาเกิดในโลกนี้เพียงเจ็ดชาติ ชาติที่แปดไม่มีที่เก้าที่สิบไม่มี เกิดได้เพียงเจ็ดชาติเท่านั้นเอง ก็ขึ้นไปสวรรค์มามนุษย์ ไม่ตกนรกเลย ถ้าได้เป็นพระโสดาบัน ไม่สามารถตกนรกเลย อันนี้ คือคุณธรรมรักษาแล้ว เพราะฉะนั้นปฏิบัติ ให้ได้เป็นพระโสดาบัน ให้ได้เป็นพระสกิทาคามี ให้เป็นพระอนาคามี ให้เป็นพระอรหันต์ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วมันต้องเป็นพระอริยบุคคล ถ้าตั้งใจปฏิบัติคอยกำหนดใจของเราอยู่กับพุทโธหรือ การพิจารณาร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อนี่ เราก็จะสบายใจ ใจเราก็วางได้ว่าคนเกิดแก่เก็บตายทั้งนั้นถ้ามาเกิด การเกิดของเราอย่ามีอีกเลย อย่างนี้เป็นต้น ให้พิจารณาไว้บ่อยๆ พิจารณาอยู่บ่อยๆ ถ้าคนที่ได้แล้วให้ตั้งสติ รู้ว่าลมอ่อนๆ มันจะเข้าออกที่จมูกของเรา ให้สังเกตดูก็ได้ ลมอ่อนๆมันมีสติ คอยเห็นความรู้สึกอยู่ตรงนั้นแหละตรงจมูกอ่อนๆนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าเรา เห็นอยู่ ก็หมายความว่าเรามีสมาธิอยู่ มีมรรคมีผลอยู่ ถ้ามีมรรคมีผลแล้วก็ค่อยวางลง ไม่ยึดถือ ไม่สำคัญมั่นหมาย ไม่มีตัวมีตน ไม่มีอะไรยึดถือได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้ามีเกิดขึ้น ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย ต้องให้คิดว่า เรานี้ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เราสบายใจแล้ว เกิดอย่างชาเกียรติชาติ เป็นพระสกิทาคามี เกิดอีกหนึ่งชาติ เป็นพระอนาคามี อยู่ในพรหมในพรหมโลกสุทธาวาส อวิหาอตัปปา สุทัสสาสุทัสสีกนิฏฐา นี่ ไปอยู่ที่นั่น ไม่ลงมาเกิดในภูมิมนุษย์อีก ปฏิบัติธรรมอยู่ในความเป็นเทวดา ก็ตายแล้วก็ เข้าสู่ เป็นพระอริยบุคคลสกิทาคามีอนาคามี ให้พิจารณาให้ดี ต้องทำให้ได้ เราอย่าคิดว่าทำที่นี่แล้ว ก็พอแล้วไม่ใช่ มันไม่พอ ต้องทำไปตลอดชีวิต ทำไปตลอดชีวิต ต้องพิจารณาบ่อยๆธรรมะก็เกิด คนป่วย คนป่วยอยู่ เขาเอาเทศของอาตมานี่ ไปให้เปิดให้แม่ฟัง แม่ก็ป่วยหนัก ก็ให้ฟังเทศ มันเป็นอย่างนี้ ให้พิจารณาให้ดี อย่าปฏิบัติแล้วหลงหน้าลืมหลัง ไปถึงบ้านแล้วก็มีปัญหานั้นอันนี้ ปัญหาอะไรก็ตาม เราจะมีความยึดถืออยู่ ปัญหามันก็ต้องเกิดต้องเป็นต้องมี ถ้าเรารู้ความเป็นจริงแล้วเราก็ปล่อยวางได้ละความยึดมั่นถือมั่นได้ ถึงความสุขความเจริญได้ ถ้ามีปัญหาอะไร เราก็ต้องถามครูบาอาจารย์สอบทาน ได้มาอยู่เรื่อยๆมาปฏิบัติ มาพิจารณาธรรมปฏิบัติธรรมกลับไปบ้านเราอย่าทิ้ง ให้ปฏิบัติ วันหนึ่งให้สังเกต ลมอ่อนๆไว้ เราจะมีความสุข เราจะมีความสงบ เรามีความเย็นใจ อารมณ์ของเราก็ไม่เล่าร้อน ไม่ขุ่นมัว กับลูกกับหลาน ไม่ต้องไปว่าใคร เราปฏิบัติแล้วเราต้อง รักษาให้ดี อย่าให้มันเกิดความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหา อย่าให้มันติดอยู่ ให้มันถึงความ บริสุทธิ์หลุดพ้น มันไม่ได้ยากนะถ้าปฏิบัติแหละ ทำอยู่แค่นี้แหละ แค่ความสกปรกนี่แหละ เราก็ปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้คือเราได้เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่าโมฆะบุรุษ ได้โสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์นี่ พระพุทธเจ้าไม่เรียกว่า โมฆะบุรุษ แต่ถ้ายังไม่ได้รู้มรรคผล พระพุทธเจ้าเรียกว่าโมฆะบุรุษ เนี่ยโมฆะบุรุษคนว่างเปล่าคนไม่มีประโยชน์คนไม่ดี ให้พิจารณาอย่างนี้ เราก็จะเห็นชัด เพราะว่าเราก็มีความเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นที่จะให้มันเต็มโลกนี่ไม่มีทางหรอก เกิดแล้วต้องตายหมด บ้านหนึ่งหนึ่งไม่นานก็ได้ยินเสียงปึ้งระเบิดเลย ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น คือเขาจุดพลุนั่นเอง จุดบ้องไฟ เวลาคนตาย เวลาเอาไปเผาก็จุดอีก พี่นาดูแล้ว คนได้ทำบุญก็มีคนไม่ได้ทำบุญก็มี บางคนที่ได้ทำบุญแล้ว ก็ดีอกดีใจ ไม่ได้ไปทุกข์ยากลำบาก มันเป็นอย่างนั้น ให้พิจารณาอยู่เรื่อยๆ พิจารณาในตัวตนของเรานี่แหละ อย่าให้หนีจากกายนี้ อย่านี้ให้หนีจากลมหายใจอันนี้ มันจะหนักเหนื่อยขนาดไหนเราก็อดทนเอา นั่งไม่ได้นอนเอา นอนก็คอยดู นึกพุทโธพุทโธพุทโธไว้ อืม อย่าไปนอนแล้วก็หลับปุ๋ย หนักเข้าหนักเข้าก็ ตายซะเอง ต้องพิจารณาต้องใคร่ครวญ ก่อนหลับก่อนนอนก็ต้อง ทำจิตให้สงบก่อน มันจะค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นถ้าได้โสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าโมฆะบุรุษ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเรียกว่าบุตรของเรา บุตรของเรา อย่างคนที่ไปอินเดียนี่ไปเห็นเจดีย์ ที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้านี่ โอ้ย จิตใจศรัทธาเลื่อมใส ทำยังไงเนาะ พระพุทธเจ้า สิ้นพระชนม์ไปแล้ว อืม เทพเทวดารักษา สถานที่ตรงนั้นไว้ บุตรของเรา ว่าบุตรของเรา ทำไมจึงว่าบุตรของเราก็เพราะกิเลสมันหมดแล้วเลย ก็เรียกว่าบุตร บุตรของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นคนบวชให้ หรือว่าพระศาสดาหรือบรมครู ถ้าเราไม่ประมาท จิตใจของเราก็สูงส่ง สามารถบรรลุมรรคผลได้ บรรลุมรรคผลได้ทุกคนนั่นแหละ ขอให้ใช้ธรรมะอันนี้ไปพิจารณา ตัวตนของเรา ละความยึดมั่นถือมั่นได้ เป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน ไม่ได้จะกำหนดว่าเป็นพระอย่างเดียวที่เป็นพระอรหันต์ได้ แม้แต่คนชาวบ้าน นอนป่วยอยู่ยังเป็นพระอรหันต์ได้ อาตมาก็เคยไปสอน สอนให้แม่ของเงิน ปายอะ ก็ สอนเรื่องปฏิบัตินี่แหละ เทศสอนไว้ ก็รู้ว่าเอ๊ะ ก็นึกพุทโธพุทโธแหละ อยู่ในบ้านนะ ลูกหลานก็ไปทำงานอยู่ที่อื่น ทีนี้พอ ตอนหนึ่ง ก็ อาบน้ำ แต่งตัว ใส่ผ้าขาว เสื้อขาว ผ้าถุงขาว ผ้าสบายเบียง แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็นอน นอนลงที่ม้าที่อาตมาเคยไปนั่งนั่นแหละ ก็หลับไปก็ตายไปเลย ไม่มีคนรู้ ไปจับดูแล้วเย็นล่ะร่างกาย พอเผาเสร็จ กระดูกเป็นทุกสีทุกอย่าง สวยงามมาก นั่น เป็นฆราวาสก็บรรลุมรรคผลได้ถ้าปฏิบัติ ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็เป็นได้ถ้าเราปฏิบัติอยู่ พ้นทุกข์แล้ว พ้นทุกข์ในวัฏสงสารแล้วถ้าไม่รักษาไม่ปฏิบัติมันก็ไม่พ้นทุกข์มันก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่เรื่อย อยู่บ่อยๆนรกก็ไปสวรรค์ก็ไป แล้วแต่บาปแต่บุญที่เราทำ เป็นเรื่องของเรา เราทำบาปไว้เท่าไหร่ นั่นแหละคือเราจะ ไปสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเราได้พระโสดาบัน ตายแล้วไม่ไปสู่ อบายภูมิ เหมือนท่านผู้การนะ ท่านว่า ในชาตินี้ได้โสดาบันก็ดีใจแล้ว คือรู้ว่าถ้าได้เป็นโสดาบันแล้ว ที่ฆ่าคอมมิวนิสต์ไว้เยอะ อืม ฆ่าคอมมิวนิสต์ไว้ ก็เลยว่าเออ ปฏิบัติธรรม ก็เลยมาที่นี่ มาที่นี่ก็คุ้นเคยกันก็ชวนมาอยู่วัดด้วย มาเป็นทายก มาเป็นผู้นำ ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ ในที่สุดก็ อาตมาก็ไม่พยากรณ์หรอกเพราะว่า พูดว่าให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ ทำลมอย่างนี้ทำพุทโธอย่างนี้ เห็นอสุภะอย่างนี้ ให้พิจารณาบ่อยๆ ให้ทำเรื่อยๆแต่ก่อนท่านไอมาก ไอตลอดเลย แต่ทุกวันนี้ ไอก็ไม่ไอ ร่างกายก็แข็งแรง นั่น ตั้งใจปฏิบัติธรรมนะมาสร้างกุฏิไว้ในวัดหลังหนึ่ง ท่านก็อยู่ของท่านน่ะ มีสองห้องนอน นะ ผู้ชายคนไหนอยากไปนอนกุฏิท่านก็ให้ อนุญาตให้ ท่านสร้างกุฏิเองท่านก็มาอยู่เอง นั่นแหละ เป็นว่า ท่านก็ หนีทุกข์ได้เหมือนกัน เราจะเห็นชัดในใจของเรา ก็ปล่อยวาง ปล่อยวางความเกิดปล่อยวางความแก่ปล่อยวางความเจ็บความตาย ความโศกเศร้าเสียใจ ความพิไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ท่านทำได้ พวกเราก็ทำได้ ยิ่งน้อยๆเนี่ย ยิ่งสนุก ไม่มีเสียงไม่มีอะไรรบกวน กุฏิก็เยอะ จะไปอยู่หลังไหนก็ได้ ให้ญาติโยม แม่หมอปู่ก็ มาสร้างน้ำบาดาล ท่านให้เงินมาแสนหนึ่งหมายถึงแม่หมอปู่ เจาะลงไปสามสิบเมตรต้องเอาว่าเจาะแค่สามสิบนะอย่าให้เลย ถ้าเลยสามสิบเอ็ดสิบสองไปมันจะเค็ม เอาแค่สามสิบนั่นแหละ พอไปเจอตาน้ำอ่ะ โอ้โหน้ำไหลพุ่งขึ้นสองชั่วต้นไม้นั่น มันพุ่งขึ้นมานะ เป็น น้ำที่ใสมาก ส่งไปตรวจแล้ว ถ้ายังไงก็คงจะได้ทราบไม่เกินเดือนหนึ่งเลย เขาจะพิสูจน์ ว่ามันจะเป็นยังไง จะทำไงถึงจะ เป็นน้ำที่ใช้ดื่มใช้กิน แต่ทุกวันนี้คนไม่กินหรอกน้ำในก๊อกในอะไรไม่กิน เป็นเพราะอะไรเพราะบุญ เพราะบุญของโยม โยมได้สร้างน้ำไว้ วัดเราก็สบายทุกคน คนมาใช้น้ำเราเราได้บุญ ไม่ใช่อยู่เพียงวัดสองวันนะ ตลอดไป วัดนี้สลายแล้วน้ำยังอยู่ ขอให้พิจารณาว่า บุญของเรานี่ได้ทำนี่ เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเพื่อนฝูงญาติมิตรผู้มาปฏิบัติธรรม ได้อานิสงส์ ของการปฏิบัติธรรม ได้ ใช้ได้อาบได้กิน นั่นแหละ ได้ตาน้ำใหญ่ สบายเลยแบบนี้ สบายเลย เกิดจากอะไรเกิดจากบุญของพวกเรานี่แหละ บุญของพวกเรานี่แหละ เรามาปฏิบัติธรรม เราเห็นธรรมแล้ว เราได้เลยแล้ว เราสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศล โอ้มันจะอยู่นานแสนนาน กี่กับกี่กันก็ไม่รู้ นี่แหละ คิดว่าการแสดงธรรม ให้เห็นความ เกิดความแก่ความ เจ็บความตายเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตายึดถือไม่ได้ จะเอาอะไรมาเป็นเราก็ไม่ได้ตัวตนอันนี้ หนังก็เป็นเรา หนังก็หนังของเรานี่แหละแต่ถ้าเอาออก มันก็เป็นหนัง ก็เนื้อเนื้อก็เนื้อของเรานี่แหละกระดูกก็กระดูกของเรานี่แหละ แต่มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่มีตัวตนที่จะเข้าไปยึดถือเอาได้ ให้ปล่อยวาง ความยึดความถือทุกอย่าง จะมีความสุขความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าตลอดไป